ตรงนี้เป็น วัดห่าง อยู่ข้างริมโขง เลย ร้านหมูกระทะมาหมองพัก เมื่อคืนนี้เนาะ อันนี้ก็นี่เขามานี่เพิ่นว่าเจ้าของร้านหมูกระทะเนาะ เพิ่นว่ามีพระ เคยมาใหญ่อยู่ว่าซั่น พระเพิ่นมา โอ้ พระเพิ่นมาจำอยู่นี่พระธุดงค์เพิ่นมา มาปรากฏนอนอยู่นี่ เออ เพราะว่า สำหรับ พระที่มักสันโดษ มักปีกวิเวก ก็มาสามารถมาจำ นอนได้อยู่นี่มาพักได้ปักกดพักได้ บ้านเพิ่นก็อยู่นี่เนาะ ยามมื้อเช้าก็ลุก ภิกขาจารตามหมู่บ้านนี่ก็พอได้ฉันอยู่เนาะ เออ นะพี่นะ ก็ประมาณนี้เนาะ มีอยู่สองหม่องนะวัดแบบนี้ อยู่ข้างริมโขงเนี่ยพี่น้อง กุฏิ มีศาลา มีศาลาก็มีกุฏิหลังหนึ่ง อันนี้คือสิแม่นกุฏิบ่ พระธาตุก็บ่ฮู้คือกันเนาะ เอาเดินทางต่อวันพี่น้อง เอามาฮอดนี่ก็เป็นวัดที่สองเนาะ วัดที่สอง โอ้ใกล้ๆกันนึงเนาะ นี่อีกวัดหนึ่ง พระธาตุพนมน้อย
เมื่อคืนนี้เรามานอนอยู่ข้างน้ำของอยู่เมืองไซยะบุรี
อย่าเข้าใจว่าประเทศลาวเด้อ
อย่าเข้าใจว่าเป็นประเทศลาวเด้ออันนี้ประเทศไทยเด้อพูนฝั่งลาวอยู่ทางพูน อันนี้เป็นวัดเก่า แต่สมัย
อืม
ที่น้องตอนยังน้อยๆนี่
อืม
คืออะไรรู้ไหม
อันนี้คือพญาครุฑ บิดนาค นี่ถือว่าเพิ่นสร้างแต่สมัยนั้นเลย โอ้ โอ้ตอนนั้นมีน้ำโขงมานี่ มีน้ำโขง
อืม
ว่าเป็นอย่างนี้มันนี้
พญาครุฑบีบนะ
แล้วเบิ่งมันคือ
ปลาบักงา ปลาบักงาติด ผ้าหมดแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นพระธาตุพระธาตุวัดกลางเมืองไชยบุรีเด้อพี่น้อง พระธาตุวัดกลางเมืองไชยบุรี อันชื่อวัด วัดกลางชัยบุรี เมืองชัยบุรี โอ้ บักงาติดผ้า <laughs> อันนี้เป็น เป็นซิมพี่น้อง สร้างเมื่อพศ สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบเก้าพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าพี่น้อง อืม โอ้มีแต่ขี่ ขี่นกพิราบ เป็น เป็นโบสถ์ เป็นซิมนะเอิ้นซิมเนาะ เป็นซิมแต่โบราณโบราณพศสองพันสองพันสี่ร้อย หกสิบเก้าว่าซั่นว่าสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้าเนาะ โอ้แล้วว่าโดนแล้วเนาะ ร้อยกว่าปีแล้ว
ประมาณร้อย
ร้อยกว่าปี วัดกลางเมืองไชยบุรี
พอเราได้ประการไป
เนี่ยที่ประมาณไร่กว่า มีแต่บักงาพี่น้อง เต็มผาสบงอยู่
ใครคนเชื่อต้นลีลาวดี
โอ้
ก็คือต้นลำจันทร์ คนไทยเอิญ คนลาวเพิ่นเอิ้นว่าต้นดอกจำปา
บักงาเต็มอยู่ <laughs> ปลาบักงา บักงาเจ้าสู้เนี่ยมันมักติดเถอะวะ ง่อยแต่ฟังโค้งเนี่ย วัดเพิ่น เอื่นวัดกลาง วัดกลาง ไอ้ที่มาบางหันผ่านมาบางหันเป็นวัดใต้ตัวนี้เป็นวัดกลาง วัดกลาง แต่มี เอ่ออักษรจารึกไว้อยู่พี่น้อง
นักป่าเลยมีแต่
อันนี้เป็นอักษรจารึกไว้แต่สมัย สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบเก้า วัดกลางเมืองชัยบุรีตำบลชัยบุรีอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมพี่น้อง มันมีประวัติเพิ่นเขียนประวัติไว้อยู่ สำนักศิลปากร ที่เก้า อุบลราชธานี ประวัติวัดกลางเมืองชัยบุรีวัดมหา อุตมนันทอาราม ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงปัจจุบันเป็นวัดร้างสร้างในปีพศสองพันสามร้อย ห้าสิบเจ็ด สร้างปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ดตรงกับสมัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามตามเนื้อความในศิลาจารึกหินทรายรูป ใบเสมาอักษรไทยน้อยที่พบภายในวัดระบุถึงเจ้าเมือง หงสาวดีสองพี่น้องมาตั้ง เ, เมืองไสยบุรี เมืองไสยสุทธิอุตตมบุรี วงเล็บไสยบุรี เมื่อปีจอพศสองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ที่พร้อมใจกันสร้างวัดมหาอุตตมนันทอารามปัจจุบันศิลาจารึกหลักนี้นำไปเก็บรักษา ที่วัดไตรภูมิเมืองไสยบุรี โบราณสถานสำคัญในวัดกลางเมืองไสยบุรีคือสิม และเจดีย์สิมวัดกลางเมืองไสยบุรี สร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ลักษณะเป็นทรง พื้นถิ่นอีสานอิทธิพลตะวันตกโดย ช่างยวนสร้างก่ออิฐถือปูน บนฐานเอว บนฐานบนฐานเอวขัน ใน ผังสี่เหลี่ยม ผืนผ้ามีขนาดสี่ห้อง ด้านหน้าเป็นโถงระเบียง ผนังห้องโถงก่อเป็น ซุ้มโค้ง สามช่อง ช่องกลางเป็นบันไดทางขึ้นภายใน ซุ้มโค้งนั้นด้านหน้า แต่งปูนปั้นลาย ลายประแจจีน ลายประแจจีนเช่นเดียวกับผนังด้านข้างอาคารมีช่องหน้าต่างด้านละสองช่องยกเว้นห้องสุดท้ายประตูและหน้าต่างประดับ ซุ้มโค้งปลายแหลม โครงสร้างอาคารในเสา ใช้เสาและ และผังรับน้ำหนักหลังคาจั่ว มีประดับ งูใบระกา หางหงส์เช่นเดียวกับสิมวัดโกศลมัชฌิมาวาส หรือวัดศรีบุญเรืองจังหวัดนครพนมพี่น้อง หน้าบันประดับปูนปั้นที่กึ่งกลาง ช่วงล่าง ของหน้าบัน ระบุ ปีที่สร้างส่วนเจดีย์วัดกลางเมืองไสยบุรี สร้างในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า ลักษณะสถา สถาปัตยกรรมเป็นทรงบัวเหลี่ยม ในผังสี่เหลี่ยมจัตุรัสตั้งอยู่ภายใน กำแพงแก้วที่ก่อเป็นช่อง รีในแนวตั้งเรียง ต่อกันไปตามศิลปะยวนส่วนฐานทำเรียง ซ้อนกันสองชั้น ตกแต่งปูนปั้นทาสีประดับกระจกกลางผนังมณฑป ชั้นล่างแต่ละด้านประดับ ประตูหลอก ชั้นบนประดิษฐานพระพุทธรูป รูปปั้นประดิษฐ์ยืนใน ซุ้มประตูซุ้มประดับกระจกถัดขึ้นไปเป็น ชั้นบัว ตกแต่งด้วยกระจกสีลายสี่เหลี่ยม ทะแยงมุม รองสวนรับบัวเหลี่ยมที่ตกแต่งด้วยปูนปั้นลายดอกจอก ส่วนยอดประกอบด้วยบัลลังก์แบบฐานบัวและ ยอดบัวเหลี่ยม เอกลักษณ์ของวัดกลางเมืองชัยบุรีคือเป็นสิ่งก่อสร้างในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างอีสาน ลานช้างและกรุงเทพ โดยวัดกลางเมืองชัยบุรีชัยบุรี เป็นวัดแรก เป็นวัดแรกๆของเมืองชัยบุรีที่สร้างโดยผู้ปกครองเมือง กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานวัดกลางเมืองชัยบุรี ใน ราชกิจจานุเบกษาวันที่แปดมีนาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ผู้ใดบุกรุกทำลายโบราณสถานมีความผิดตามกฎหมาย จากกรมศิลปากรที่เก้าอุบลราชธานีพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง <laughs> ได้เวลากลับแล้ว เอ่อโหลดมาแล้วข้อมูล เอ่ออยู่ในนี่แหละ บรรยายให้แล้ว เขามาศึกษามาค้นเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิมาเที่ยวมานั่น โบราณพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะเดินทางมาปรากฏ จำวัดอยู่นี่กะ นิมนต์เด้อขน่อยเด้อ ไปละพี่น้อง